รีวิวคันเบ็ดนะครับ ผมเพิ่งซื้อคันมาใหม่ครับ เป็นของ Daiwa ครับ Daiwa Rebellion เวทนะครับ เวท เวทสาย หกสิบสี่ ครับ ความยาว เจ็ด ฟุต เอ็ม แอล นะครับ เอ็ม แอล อาร์ บี อาร์ บี ไม่รู้อะไร B นี่เบสแน่นอน แต่ R ไม่รู้ คันใหม่นะครับ ใส่กับรอก อาร์ บู ตัวเล็กๆ เข้ากันดีฮะ ตอนแรกกังวลว่ากลัวโคนมันจะใหญ่ ทำให้รอกมันดูเล็กๆไป แต่พออยู่กับตัวนี้ครับ โคนด้ามมันสั้นนะ ก็ดูเข้ากันดี เวลาจับก็ไม่เกะกะครับ ก็เดี๋ยวลองตีดูนะครับ ลองดู action คัน วันนี้เอาคันเก่ามาด้วยมาเทียบกันกับ กับริโตะอันเก่าผมใช้ รู้สึกว่าตัวนั้นมันอ่อนไปอยากได้ ตอนแรกอยากได้อ่อนขึ้นอีกนิดนึง รู้สึกมันยังแข็งไปอยู่ เอาตัวนี้มาตึงกว่าเดิมอีก แต่เดี๋ยวต้องดูการตีก่อน แต่ว่าคันเบาครับ มัน balance ดีกว่าเดิม คงตามราคาแหละมั้ง แพงขึ้นอีกตั้งหลายพัน เบาดีนะครับ แต่ว่าเบาดี ดู ต้องตีเทียบกันดู เดี๋ยวรอรีวิวอีกคันหนึ่งครับ ของริโตะคันเก่า เดี๋ยวก็จะรีวิวเหมือนกัน ไกด์สิบตัวนะครับ เป็นไกด์ซิก ซื้อมาในราคาคัน เจ็ดพัน เจ็ดพันสอง ครับ แต่ว่าฝากร้านเขาซื้อ เขาเอาค่าบริการ สองร้อยห้าสิบ ก็โอเคครับ หาซื้อเองไม่ค่อยเป็นนะ ร้านมันไม่ค่อย ร้านไม่ค่อยเอามาขาย มันค่อนข้างแพง ขายยากหน่อย เราก็ให้เข้าไปครับ สวยดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองทดสอบตีดู เทตีนะครับ เหยื่อกบยางครับ สี่กรัม ดูการ ตีทดสอบ จุดที่ลงนะครับว่าตีแม่นไหม ตีหนักมือไหมยังไงดี ควบคุมทิศทางโอเคนะครับคันก็ รู้สึกเบาดี มันตึงกว่าเดิมนิดหน่อย แบบว่าเวลาเหยื่อขึ้นผักบุ้งนี่มันจะ ส่งดีดเหยื่อข้ามผักบุ้งง่ายดีครับอันเก่ามันจะยวบๆนิดนึง โอเคนะครับ ตีดีโอเค ถูกใจอยู่ครับโอเคเลย ต้องดูตอนวัดปลาก็น่าจะตึงมือดีอยู่นะผมว่า ระยะส่งเหยื่อก็ไกลดีครับ แต่ไม่รู้ว่าไกลกว่าคันเก่าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเทียบกันดู คันเก่าก็ส่งไกล ไกลเหมือนกัน แต่ว่าคันเก่าจะมีปัญหาเวลาเนี่ยเหยื่อเข้ามาผักบุ้งแบบนี้ เปลี่ยนมาใช้คันลิโตะนะครับ คันเดิมครับ ตัวด้ามจุดคันยาวกว่าเกือบถึงศอกเลยตัวเมื่อกี้แค่นี้ ก็ ความหนักกว่ากันเล็กน้อยครับ เดี๋ยวดูลองฟิลตีดูเป็นยังไงระยะ ระยะพอๆกันไหมเพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนไกด์มาแล้วครับเป็น ใส่ไกด์ซิก แต่ว่าไกด์สิบเอ็ดตัวเลยตัวนี้ คันมัน ยวบกว่า คุมระยะไม่ดี ไม่ใช่คุมระยะ จุดตีไม่ค่อยแม่นถ้าตีแนวเฉียงๆอ่ะไม่ค่อยแม่นเลยแต่ก็ ไม่หนักเท่าไหร่ฮะ ระยะพอๆกันครับ เหยื่อกบยางสี่กรัมฮะ เท่ากันเลยระยะ คันเมื่อกี้เจ็ดฟุตนะอันนี้หกฟุตแปด แต่ Power Lift คันเมื่อกี้ดีกว่า Power Lift คันแพงดีกว่านะ แต่ว่าคันนี้ก็ใช้ได้ พอตีได้ ในเรทราคาคันไม่เกิน สามพัน ในคันนี้โอเคเลย เพราะว่าผมเลือกมาอย่างดีข้อแตกต่างเวลาจับนะครับ ตัวลิโตะ ตรงนี้มันใหญ่กว่า เวลาจับแล้ว จับคันเวลาตีหมุนก่อนวัดจะอย่างเงี้ยบางทีมันชอบหลุดมือได้ ตัวนี้มันก็นิ้วไม่ชิดกันนะครับ บางทีก็จะปวดนิ้วถือนานๆเวลาเรากำแน่นๆในขณะที่คันของ Rebellion ตัวไกด์มันแคบกว่า เวลากำนิ้วมันติดกันไม่ค่อยเจ็บ จากที่รู้สึกนะฮะ ก็ตามนั้นเลย คัน Rebellion รู้สึกว่าจะถือเบากว่า Power Lift ดีกว่า การตีเหยื่อเท่าๆกัน Rebellion อาจจะใช้แรงน้อยกว่าอีกหน่อยนึง แล้วก็คุมความแม่นยำดีกว่า มันไม่ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยแกว่งนะเวลาตี แต่ทั้งที่เวทเล็กกว่าต้องเยอะ อันนี้แปดสิบสี่ อันนี้หกสิบสี่โอเคนะครับ รอหาเดินตีปลาแล้วทีนี้